สอง
เออ ฟิสิกส์การบ้านฟิสิกส์นะที่ครูให้อธิบายเกี่ยวกับอะไรนะเรื่องการเคลื่อนที่แบบ projectile น่ะอะไรนะอะไรนะ วี ที อะไรน่ะ
อ๋อเรื่องพาราโบลาไง
เรื่องนี้เราไม่เข้าใจอ่ะเข้าใจปะ
ไม่เข้าใจเลยอ่ะโคตรงง
เออเข้าใจปะ
ไม่เข้าใจเลย
เอ้ยเราเคยเรียนมาอยู่นะ
เอาจริงเหรอ
เออให้เราสอนให้ฟังหรือเปล่า
อ่ะดีดีดี
ก็ดี
อ๋อโอเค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  อืมก็ตอนแรกนะ
พาราโบลา หัวข้อกอไก่นะครับนิยามนะครับ พาราโบลาคือเซตของจุด P นะครับ P ตัวนี้ก็คือตัวย่อของคำว่าพาราโบลาที่อยู่ห่างจากจุดคงที่จุดหนึ่งนะครับนะนี่คือนิยามของมันนะครับเป็นฟังก์ชัน ห่างจุดคงที่จุดหนึ่งนะครับเป็นความสัมพันธ์นะครับ ที่เรียกว่าจุดโฟกัสระยะทางเท่ากับระยะห่างจากจุด P ไปยังเส้นตรงคงที่ เส้นหนึ่งซึ่งเรียกว่าเส้น directrix เพราะคำคำนี้นะครับคำว่าจุดโฟกัสต้องจำได้ directrix ก็ต้องจำได้นะครับนะนี่คือส่วนสำคัญของพาราโบลาคือสองส่วนนี้ นะครับเขาบอกว่าอีกทีหนึ่งนะครับเซตของจุด P ที่อยู่ห่างจากจุดคงที่จุดหนึ่ง นะครับนะ จุดคงที่จุดหนึ่ง นะครับนะ ระยะทางเท่ากับระยะห่างจากจุด P ไปยังเส้นตรงคงที่เส้นหนึ่ง นะครับนะ พาราโบลาก็เป็นจุดต่างๆนะครับที่เรียงตัวลักษณะนี้ในคู่ระดับ x y นะครับเป็นจุดต่างๆนะครับนะเป็นความสัมพันธ์ของจุด นะครับนะจุดต่างๆที่เรียงลักษณะนี้ สมมุติว่าลักษณะนี้คือพาราโบลา นะครับมีจุดคงมีจุดคงที่ซึ่งเรียกว่าจุดโฟกัสโดยปกติใช้สัญลักษณ์ F นะครับ F เขาบอกว่าจุดนี้ระยะทางนะครับนะถึงจุดจากจุดต่างๆบนนี้เนี่ยนะครับไม่ว่าจุดใดจุดหนึ่งก็ตาม ไปยังจุดโฟกัสเนี่ยมีระยะทางเท่ากับนะครับระยะทางจากจุดนี้ไปยังเส้น เส้นตรงเส้นหนึ่งซึ่งเรียกว่าเส้น directrix นะครับซึ่งเรียกว่าเส้นเส้น directrix นะครับระยะทางในแนวตั้งฉากลักษณะนี้ นะครับระยะตัวนี้กับตัวนี้ถือว่าเท่ากัน นะครับหมายความว่าอย่างไง สมมุติผมเลือกจุดนี้ก็ได้นะครับจุดนี้ ระยะทางจากจุดนี้ไปยังจุดโฟกัสระยะนี้ก็ต้องเท่ากันอีกเหมือนกันนะครับต้องเท่ากันอีก ผมเลือกจุดนี้ก็ได้นะครับจุดนี้ ไปยังเส้นตรงเส้นนี้นะครับนะระยะนี้กับระยะนี้ก็ต้องเท่ากัน นั่นเองนะครับต้องเท่ากัน นะครับนะพาราโบลาก็เป็นลักษณะนี้นั่นเองนี่คือนิยามของมันนะครับเป็นความสัมพันธ์ลักษณะนี้ นะครับนะเป็นความสัมพันธ์ที่มีการเป็นการเรียงตัวกันของจุดนะครับในแนวเส้นนี้ นะครับนะ ก็คือระยะทางจากจุดนี้จุดต่างๆบนพาราโบลาไปยังจุดโฟกัสจะเท่ากับระยะทาง นะครับจากจุดนั้นไปยังเส้น directrix นั่นเองนะครับไปยังเส้น directrix นะครับนะ
อ๋อเป็นไงเข้าใจกันหรือยังอ่ะ
อ๋อ
เออ
เออมันก็เออก็
เป็นไงเป็นไง
ง่ายอย่างนี้นี่เอง
อ๋อก็
เออ
ผิดตั้งนานแน่
เออ
อ๋อโอเคเลยโอเคเลย
อะไรอย่างนั้น เออเอ้ยแต่นี่ก็ดึกแล้วนะไม่ใช่ดึกเย็น
อ๋อ
<laughs> โอเคงั้นเรากลับกันเลยดีไหมเออเออเอออ่ะโอเค
เอ้ย กลับบ้านเลยเนี่ยเออโอเคโอเคโอเคมากันบ้าน
พี่เจอกันใหม่นะ
กลับบ้าน thank you นะติวให้อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอ้ยของเธออะเราขโมยมาขอโทษขโมย
ขอบคุณครับ